ตัดมาแล้วครับ เล่นเอาเหนื่อยเลย พรุ่งนี้ต้อง ทำกล้วยบดชี กินให้อร่อยครับ วันนี้ มาดูกล้วยครับ สุกเสร็จแล้วครับ ไม่ทันนก ขนาดดูมาทุกวันนะครับเป็นกล้วยน้ำว้า เครือใหญ่ครับ ปลูกไว้แค่ ต้นเดียวครับเอาหน่อมาปลูกแค่ต้นเดียว ออกหน่อเยอะ ขนาดย้ายไปปลูกซะมั่งแล้วครับ ยังออกเยอะ เครือนี้ ว่าจะเอาไปทำบดชี มันมีประโยชน์ต่อร่างกายครับ มีโปรตีน วิตามิน ต่างๆเยอะ อร่อยครับ ทำได้หลากหลาย เดี๋ยวต้องแย่งนก ไปทำกล้วยบดชีซะหน่อย ลูกยังไม่ใหญ่มากครับ แต่ตรงนี้เป็นดิน บนลูกรังครับผมถมลูกรังไว้ ก็ปลูกเล่นๆครับแต่ก็งามขึ้นมาภายหลังแต่อาหาร ไม่ได้ดูแลครับธรรมชาติเลยอันนี้ปลูกแล้วก็ปล่อยทิ้งเลยไม่ได้รดน้ำอาศัย ฝนตก ก็อยู่มาได้ แต่แร่ธาตุอาจจะน้อยสักหน่อยเพราะเป็น ลูกรังมาถม สังเกตลูกจะเล็กครับ ลูกจะไม่โตมาก มีลูกใหญ่หวีล่างๆ ครับประโยชน์กล้วย มีหลากหลายดูในคลิปครับ ผมได้ทำคลิปไว้ ย้อนหลังไปดูได้ครับ ผลไม้ต่างๆมีประโยชน์ทั้งนั้นทางไฟเบอร์ มีกากใยสูง ทำให้กินแล้ว อิ่มไว แคลอรี่ ต่ำ จะทำให้ไม่ค่อยเป็นโรคอ้วน หรือโรค เบาหวานตามมา การกินผลไม้ ที่มีกากใยแบบนี้ จะทำให้ร่างกายสุขภาพไม่ค่อยมีโรคภัย ก็ควรปลูกไว้ครับ กล้วย ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ ดูเล่นเพลินๆครับ ขอบคุณครับโปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ